สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาเลยครับ ผอบซูบ ไร้คนจ้างงานทั้งสามีและภรรยา ใบเตยและดีเจแมน สามีเผยข้อดีตอนชีวิตตกอับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ โดนจับตาพักใหญ่สำหรับคู่สามีและภรรยา ดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยสุธีวัน ล่าสุดทั้งคู่พร้อมทนายความและพวกรวม 8 คน เดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดในกรณี Forex-3D โดยดีเจแมนได้ยอมรับว่าเครียดทุกวันเพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอ และส่งผลให้เราไม่มีงานเข้ามาเลย และก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ขณะที่ใบเตยพูดเสริมว่ากรณีดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งในส่วนของกระบวนการทางกฎหมาย ยืนยันว่าให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านมาอย่างเต็มที่ และยืนยันว่าไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี เพราะมีการไปตามนัดของ DSI ทุกครั้ง และล่าสุด ดีเจแมนก็ได้โพสต์ข้อดีชีวิตตอนตกอับ หลังอัยการเลื่อนคำสั่งร้อง โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ข้อดีของชีวิตตอนตกอับ เป็นช่วงเวลาที่เราสังเกตคนรอบข้างได้ดีที่สุด คนที่รักเราจริงจะอยู่กับเรา เหนื่อยนะแต่ไม่ท้อ โดยใบเตยเผยว่าที่ผ่านมาใบเตยและพี่แมนจับมือสู้กันมาตลอด และวันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นเดิม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้ครอบครัวเรานะคะ ใบเตยขอชี้แจงตามความจริงใจจากเพียงเท่านี้ และไม่ขอตอบคำถามสื่อใดๆนับจากนี้อีก เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ